ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Line Play อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอีเวนต์สมบัติมาอีกแล้วนะคะ ก็จะบอกว่า เป็นอีเวนท์ที่เปลืองเงินแบบสุดๆ เปลืองเงินแบบสุดๆไปเลยแบบโคตรเปลืองนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ พี่เคยทำอีเวนต์นี้ไปแล้วก็คือเสียเงินกับมันไปเยอะมาก แต่ก็โอเคนะคะ แต่สำหรับพี่เนี่ย ในงวดเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยเล่น เพราะว่า แต่พูดว่าไงดีอะ ก็คือมันเป็นอีเวนท์ที่เปลืองเงินมากๆอะค่ะ แล้วถ้าเกิดอยากได้ของดีๆจริงๆ ก็คือต้องติด top 500 อย่างเงี้ย แล้วคือการติด top 500 เลยด้วยการแข่งขันมันสูงนะ ด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือแบบไม่อยากแล้วอะ ก็คือมันแพงมากๆเลยนั่นเองนะคะ จำได้ว่างวดที่เสียอีเวนต์ไปงวดที่แล้วอะ เสียไปประมาณกี่พัน จำไม่ได้ว่าเสียไปกี่พัน cash แต่ว่าจำได้ว่าเสียไปเยอะมากๆ ก็คือเพื่อจะได้อันดับนะคะ โอเค อีเวนต์สุดท้ายเรายังทำไม่ได้นะคะ เห็นไหมว่า พี่ใช้ cash ไปเกือบหมดแล้ว เอ๊ะ Magic Box มาใหม่เหรอ ก็เอากาชายอมมาเป็น Magic Box เนี่ยนะ คืออีฉันมีแล้วไง แล้วคือ บอกได้เลยนะคะว่าชุดพวกนี้นี่คือแบบ ว่าแต่ผมน่ารักอยู่ใช้ได้อยู่เด้อ แต่มันก็ของยอมอ่ะ มันก็ของยอมอ่ะ มันยอมอ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอีเวนต์ของอันนี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราจะบอกว่า คือตอนนี้พี่สะสมได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมาแนะนำวิธีเล่นแล้วกันเนาะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไอ้นี่ได้หรือไม่นะ นี่นะคะ มาแนะนำอันแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือช่องที่เราจะทำการตกขึ้นมาแล้วเราก็จะได้แท็กเก็ตนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ โอเค จุดต่อไปนะคะ จะเป็นจุดนี้ จุดแรกถ้วยรางวัลนะคะ ก็จะได้เป็นถ้วยโบนัส จุดนี้นะคะจะได้1ถ้วยนะคะ จุดนี้จะได้2ถ้วยนะคะ จุดนี้จะได้3ถ้วยนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นVIP ก็จะได้แค่30เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น VIP ก็จะได้60นั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ที่เล่นแล้วน่าจะได้คุ้มที่สุดเลยก็คืออันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือ ถ้วยสลับถ้วยนะคะ ก็จะมีคูณ1นะคะ คูณ3แล้วก็คูณ5นะคะ พี่เคยได้คูณ3มาแล้วในวันนี้นะคะ ก็เลยเลขก็เลยพุ่งนิดนึงนะ อารมณ์คล้ายๆเกมเศรษฐีเลย แต่ว่ามันเป็นแค่ที่สุ่มดวงลงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ ไม้กวาดนะคะ เราจะไปลงช่องไหนก็ได้นะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องเพิ่ม buff ก็จะมีของที่เป็น buff เพิ่มนะคะ จะมี2ช่อง จะมีทั้งสุ่มแคสแล้วก็สุ่มเพชรนั่นเองนะคะ ก็วิธีเล่นก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะคะ เรามาดูของรางวัลกันดีกว่านะคะ นี่ต้องไปดูกันที่ตรงนี้เลย แล้วก็ไปกันดูที่ระดับตำนานนะคะ ระดับตำนานจะได้ทุกอันนะคะ top 500นะคะ จะมีรางวัลทั้งหมด7ชิ้น อุ้ยน้อยจัง งวดที่แล้วยังได้เยอะกว่านี้นะ เท่าที่รู้สึกว่างวดที่แล้วได้เยอะกว่านี้นะคะ ก็จะได้เป็นเหรียญตานะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญตาที่มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ก็คือจะมีแค่500คนในเซิร์ฟที่จะได้ไปนะคะ ก็คือปีกเหมือนกัน500คนในเซิร์ฟเท่านั้นที่จะได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีของ5ชิ้นใช่ไหม นี่ก็เป็นของสิ่งนี้ก็จะมีแทบจะทุกคนเลย แต่ว่าตานี้ก็จะมีแค่1,000คนเท่านั้นนะคะที่มี คือตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าอันดับพี่เท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้ดู แต่เรามาดูตารางคะแนนนะคะ จะได้รับของอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือสีนะคะ ต่อไปก็เป็นของแต่งตัว พวกปีก พวกเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านด้วย อุยตตาสวยอยู่ ใช้ได้อยู่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรองเท้า ก็อีโมชั่นมันก็จะซ้ำๆหน่อยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รับนะ เรามารับกันเลยดีกว่า รับกันก่อน ในไอเทมสวน ส่วนใหญ่ไอเทมสวนจะอยู่ในนี้แฮะ แต่สำหรับพี่นั้นก็โอเค ทำแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าพี่ไม่อยากไปแข่งอันดับแล้วเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่แบบมันมีคนถึงหมื่นกันไวมากอะเห็นปะ 13,000แหละ คือไวมากอะคือต้องใช้เงินเปย์กันขนาดไหนถึงจะแบบอันดับขึ้นพรวดพราดอย่างนี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแลกเหรียญครบไปทุกวันทุกวันเนี่ย เราจะได้ของที่แบบว่า นี่เห็นไหมมันจะมีหมุนกาชา ซึ่งพี่หมุนจนเพชรพี่หมดไปหมดแล้วอะ่ะ ก็ยังไม่ได้ ก็คือต้องใส่ของอันนี้ด้วยเพื่ออะไรนะ ใส่ของเพื่อเอาไว้แบบ ให้มันเพิ่ม buff ด้วยนะคะ ก็จะมีเพิ่ม buff 20%นะคะ จะได้รับเหรียญเพิ่มอีก2อัน ถ้าเกิดเป็น10อันก็จะได้เพิ่มอีก2อันนะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมก็จะมีทองแล้วก็ตรงโบนัสอะค่ะ ตรงนี้ที่เป็นโบนัสอ่ะแป๊บหนึ่งตรงนี้จะเป็นโบนัสนะคะ ตรงนี้จะเป็นโบนัส ตัวเนี้ยพี่เคยได้100เพชร100ใจ200เพชร300เพชรมาแล้วนะคะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีกเยอะไหมนะคะ โอเคเดี๋ยวนะคะ ขอกดบัตรให้หมดก่อน โอเคนะคะ เมื่อเราใช้บัตรหมดแล้วเราก็จะมี quest ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น quest ประจำวันที่เราจะได้ ticket นะคะ อันนี้เห็นไหม เราจะได้ ticket เพิ่มมาตามจำนวนถ้าเกิดเราเคลียร์หมดนะคะ ถ้าเกิดเราเคลียร์หมดสามารถรีกระดานได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ไม่หมดเราไม่ต้องเราก็จะต้องเสีย cash รีกระดานเห็นไหมโอเค แล้วภารกิจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราเล่น ว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เราก็จะได้รับเหรียญตรงนี้ไปด้วยเช่นกันนะคะ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าเกิดใครรอคลิป Q&A อยู่นะคะ เราจะบอกว่า พี่จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าตอนนี้คือพยายามเอาตัวอวตารของพี่ที่เป็น VTube เนี่ยเอามาใส่ด้วย มันก็เลยอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าต้องอ่านในคอมนะคะ ก็เลยต้องดูว่าจะต้องทำเป็นคำถามประมาณแนวไหนอะไรยังไง แต่ยังไงขอขอบคุณทุกคนนะคะ น้องๆทุกคนที่ เอาคำถามมาให้นะคะ บอกเลยว่าขอบคุณมากจริงๆนะคะ แล้วก็จะมี โอเค ปิดเกมที่เล่นอยู่ มันเป็นอีเวนท์ที่กินเงินมากๆเลย ถ้าเกิดใครแบบ เคยลองนะคะ ก็คือ จะบอกว่าคราวที่แล้วที่พี่เสียไปคือเสียไปเยอะมาก เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อเหรียญตาอันเดียวที่อยากได้ ไม่ใช่รหัสอวตารใจเย็น นี่เห็นเหรียญตาที่พี่ใส่อยู่ไหมคะ อันนี้ เอาอยู่ไหนอะ นี่เหรียญตานี้นะคะ คือเหรียญตาเนี้ยจะเป็นเหรียญตาที่ได้แค่เฉพาะในซีซั่นของ อีเวนต์สมบัติเท่านั้นนะคะ คือมันได้ยากมาก เนื่องจากมันได้เยอะ มันได้ยากคือ 500 คนในเกมที่จะมีเท่านั้นก็คือเราต้องตีกับคนต่างประเทศด้วยไง มันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเดียวเซิร์ฟเดียวก็คือ เอาทุกๆเซิร์ฟมารวมกันอย่างเงี้ย เราให้ 500 คน เราให้คนแบบ เล่นแบบหลายๆหมื่นอะ เพื่อให้แลก500 อันเนี้ย คือพี่คิดว่ามันเป็นการแข่งขันที่สูงเกินไป ถ้าเกิดมันแยกกันเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟอย่างเงี้ย เรายังจะพอแบบ แข่งกันได้อะไรกันได้ไงคะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็เลยด้วยความที่แบบว่า ช่วงนี้คือไม่ได้อยากแบบเติมเกมนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราก็เลยจะปัดตกไปนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ไงถ้าเกิดทุกคนรอดูอยู่ก็ <laughs> บอกเลยนะคะว่าอาจจะผิดหวังที่พี่จะตะลุย อันนี้ เรียกว่าอะไรนะ อาจจะผิดหวังที่จะตะลุยกับพวกอีเวนต์สมบัตินะคะ เพราะว่า มันใช้เงินเยอะเกินความจำเป็น แล้วก็ มันไม่เหมือนพวก อีเวนต์พวก ดิสนีย์นะคะ ดิสนีย์การผสมไข่อะใช้100 cash คือเรายังมีจุดสิ้นสุดไง แต่อันเนี้ยคือจุดสิ้นสุด เมื่อไหร่ไม่รู้ จนกว่าเราจะแบบจบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกว่าจะจบกิจกรรมมันเสียไปเท่าไหร่ แล้วคนที่เราจะต้องไปตีกับคนเขาอีกเท่าไหร่นะคะ ก็คือ พวกญี่ปุ่นเขาเติมกันได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่า มันเป็นค่าเงินของเขา เป็นค่าเงินที่ถูกกว่าค่าเงินเรานะ แล้วก็หลายๆประเทศที่เขาสามารถเติมอัดได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ทำให้เรียกว่ายังไงนะ ทำให้แบบว่าเติมอัดได้นะคะ แต่สำหรับตอนนี้เราคงไม่น่าจะไหวกันจริงๆนะคะ ถ้าเป็นแบบจริงๆถ้าเกิดเป็นแบบที่พี่ถูกใจเงี้ย พี่อาจจะชอบอะไรเงี้ย ก็คงจะเก็บครบถึง 10,000 คะแนนก็คงจะพอ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาต ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับอีเวนต์ ลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋าสมบัติ อันนี้ก็สามารถพิมพ์ ทักมาถามได้นะคะ พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยว่า เป็นต้องการอยากรู้อะไรอีกนะคะ ถ้าเกิดพี่รู้ก็จะสามารถบอกให้ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ ตุบุอูอี